สวัสดีครับ นี่ขออนุญาตขายนะครับ โครงช้างทองนะครับ ช้างทอง สองพันห้าร้อย นะครับผมตัวนี้เป็นหกเพลานะครับ หกเพลาหกเพลาสามเกียร์เดินหน้าครับหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับผม ตัวนี้ มาพร้อมกับล้อวงยี่สิบเจ็ดใบหกนะครับกว้างเก้านะครับตัวนี้ เสริม ข้อต่อออกมาสามนิ้วนะครับ นี่นะครับสภาพสี เดิมนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น สามเกียร์เดินหน้าครับ หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ครับ กำเลี้ยวนิ่มๆครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับแห้งๆครับ ตัวนี้ย่ำนาเกียร์สองนะครับวินหลังพร้อมวินหลังครับ วินหลังเป็นวินหลังสิบสองนะครับตัวนี้ วินหลังใหญ่นะครับ วินหลังสิบสอง สองร่องนะครับตัวนี้เบรกนอกเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานครับผม สนใจติดต่อได้นะครับตัวนี้เปิดไว้ เฉพาะโครงนะครับ เฉพาะโครงไม่รวมล้อนะครับตัวนี้ หมื่นสามพันบาทนะครับตัวนี้ครับ โครงไม่รวมล้อนะครับเป็นล้อเหล็กเดิมนะครับ สภาพแห้งๆครับเดิมๆนะครับ สติกเกอร์เดิมนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ